สนับสนุนคลิปโดย The FRAABRIC อยุธยา ทำเลอยู่ใกล้วัดกล้วยอยุธยานะครับ จำหน่ายอุปกรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับช่างหรือมือใหม่หัดเย็บนะครับ อุปกรณ์เครื่องหนังต่างๆ กระดาษสร้างแบบนะครับ แผ่นหนังต่างๆนะครับ สนใจดูรายการสินค้านะครับ แอดไลน์ ID 0864588835 ท่านจะได้รับแคตตาล็อกสินค้าให้เลือกในการช็อปออนไลน์นะครับ หรือสนใจสั่งสินค้าโทร 0814334339 นะครับ สนใจสินค้าทักหรือโทรเลย คุณจะได้โปรโมชั่นพิเศษ พร้อมบริการจัดส่งสินค้าทั่วประเทศ สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับช่อง FRAABRIC นะครับผม วันนี้นะครับก็พามารับชมนะครับ ความคืบหน้าของการรีโนเวทอาคารนะครับ ที่เคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ นี่ก็ทำมาได้ระยะหนึ่งละ ก็อยากจะพาทุกคนไปชมครับว่างานมันคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับเผื่อจะเป็นแนวทางให้ใครได้ เอามาใช้กันนะครับ ก่อนไปรับชมนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยนะครับ และไปรับชมกันเลย ชวาบก็ขอแวบกันมาที่อาคารกันเลยนะครับ ที่เรากำลังซ่อมแซมอยู่นะครับ ตอนนี้พาทุกคนขึ้นมาดูอันดับแรกกันเลยชั้นบนสุดคือดาดฟ้านะทุกคน อันนี้คือได้ทำการซ่อมแซมนะครับ ส่วนสึกหรอแล้วก็ทาสีไปใหม่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งพื้นเนี่ยก็ได้ทารูปชิลนะครับ ป้องกันรั่วของดาดฟ้านะครับ ที่เป็นสีฟ้าๆเนี่ยทาเข้าไปแล้ว นะครับ แล้วก็ส่วนด้านข้างนะครับ ก็ทาสีผนังไปใหม่ แล้วก็ทำใช้รองพื้นนะของปูนเก่าลงไปอีกรอบหนึ่งนะฮะก่อนจะทาผนังแล้วก็รองพื้นกันซึมนะครับ ลงไปที่พื้น ของดาดฟ้าด้วยแล้วก็ทับด้วยรูปชิวอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ส่วนโครงเหล็กพวกนี้ครับก็ได้ซ่อมแซมนะครับ ขัดสนิมออกแล้วก็ทารองพื้นกันสนิมและก็ทาสีดำเข้าไปนะครับ โครงเหล็กก็เลยดูไม้ใหม่กันเลยทีเดียวนะทุกคน ใครอยากรู้สภาพก่อนหน้านี้ไปดูคลิปเก่า นะครับ ตรงนี้ก็ทำสีแล้วนะ แต่เหลือในเรื่องของติดตั้งโคมไฟนะครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะฮะพามาดูนะครับขั้นตอนใกล้เสร็จนี่ อันนี้เป็นราวบันไดนะครับ ลายไม้ของเราเลยทีเดียวนะครับนำเสนอกันเลยตัวนี้นะฮะ โดยทำสีเลียนแบบลายไม้นั่นเองนะครับ ส่วนซี่ลูกกรงบันไดก็ทาสีดำครับ ให้มันดูตัดกันนะฮะ ในส่วนของผนังนะครับ ก็ทาสีไปแล้วนะครับ เพดานก็ทาสีและโป๊สีในส่วนของที่มันปุ๊บเรียกว่ายุ่ยหรือว่าเปื่อยนะครับเขาว่าช่างเขาบอกเขาใช้งาน skim นะครับ skim ผิวของปูนใหม่ นั่นเองนะครับทำให้ผนังนั้นมันดูเรียบและก็ราบไปกับพื้นนั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้คือค่อนข้างจะป่นเยอะพอสมควรนะครับ สีของปูนนะครับ พามาดูห้องนี้นะครับ ช่างก็ได้ทาสีในเรื่องของผนังนะครับ ที่เป็นลายไม้เข้าไปแล้วนะฮะ นี่นะครับ ยังเหลือติดตั้งเก็บงานในเรื่องของโคมไฟเพดานอะไรต่างๆนะครับ ส่วนห้องนี้นะทุกคนก็งานสีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ ผนังผนึงนะครับ ก็เหลือเก็บงานจุดเล็กๆน้อยๆนะครับ ในส่วนของ หน้าต่างนะฮะ พวกมือจงมือจับนะครับ ส่วนเหล็กดัดนี่ก็ทำสีใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนนี่ ทำสีใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ เป็นสีดำกันสวยงามทีเดียวเลย ในส่วนวงกบหน้าต่างเราก็ใช้สีเทานะครับ เทานะครับ ส่วนหน้าต่างนั้นเป็นสีขาวล้วนนะฮะ ให้มันตัดกันนะครับ ก็พาไปดูต่อครับ ยังไม่หมดนะฮะทุกคน เดินตามกันมาเลยนะครับ มาด้วยกันนะครับลงบันไดมาดูนะฮะ ดูชั้นล่างต่อไปกันนิดนึง นี่ในเรื่องของบล็อกลงนี่ทาสีเสร็จแล้วนะครับ และเรื่องของห้องน้ำก็ใส่สีเรียบร้อยนะครับ เหลือในเรื่องของการทำความสะอาดของสุขภัณฑ์นั่นเองนะฮะ ส่วนราวบันไดก็ลายไม้นะครับ ลายไม้เป็นชั้นที่1เลยนะครับ ทำเป็นลายไม้ให้นะฮะ ส่วนผนังที่กั้นไว้นะครับ ก็ได้ลงสีไปแล้วนะครับ เคลือบเงานะครับ ให้ไม้มันดูเด่นขึ้นมานะทุกคน นี่ อันนี้เป็นห้องอีกห้องหนึ่งนะครับ ที่ทำเสร็จแล้วนะครับ เรื่องสีนะฮะ เรื่องสีนะครับ แล้วก็หน้าต่างนะครับ ก็ลงสีไปแล้วล่ะ แล้วก็เหล็กดัดก็เหมือนเดิมครับ ก็ทาสีดำเงาแล้วกันนะครับ ในส่วนของหลังคานะครับ ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ จากเดิมเป็นกระเบื้องที่ค่อนข้างจะเรียกว่ารั่วเยอะเลยฮะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นเมทัลชีทเรียบร้อยพร้อมกับบุฉนวนกันความร้อนด้วยนะฮะ นี่นะครับ หลังคาทำใหม่ เรียบร้อยนะครับ หมดปัญหาเรื่องฝนรั่วกันไปเลยทีเดียวนะครับ เรามาเดินไปดูต่อนะครับ ผนังนี่ก็ทาสีเคลือบเงาให้ไม้มันดูมีเงางามเด่นขึ้นมานะครับ ลงไปดูอีก นะครับเดี๋ยวผมนิดนึงลืม อยากจะพาทุกคนไปดูในเรื่องของ หลังคาดาดฟ้าข้างบนนิดนึงนะครับ หลังคาที่มุงขึ้นมาใหม่ ว่างานไปเมื่อเทียบกับคลิปเก่าแล้วอะ งานมัน เป็นยังไงบ้างเรียบร้อยแล้วก็ดีขึ้นไหมนะครับ ทุกคนไปดูเมื่อกี้ลืมถ่ายให้ทุกคนดูอยู่ เดินขึ้นมากันเลยครับ ถึงแล้วไม่ไกลครับทุกคน ขึ้นมาใหม่นะฮะขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงเมื่อกี้ลืมถ่ายครับ ก็เดินมาดูเลยนะฮะตรงนี้ นี่นะครับถ่ายให้ดูนะครับหลังคาใหม่ที่เป็นกระเบื้องนะครับอันนี้มุงเป็นหลังคาเมทัลชีทให้เรียบร้อยนะครับมุงยาวเลยครับ มีครอบพวกครอบข้างกับของเพื่อนบ้านให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับไม่มีปัญหาเรื่องรั่วไปบ้านใครบ้านมันแน่นอน นี่เอาละครับตัดภาพวับมาลงที่บันไดกันเหมือนเดิมนะครับทุกคนลงมาดูชั้นล่างกันดีกว่าว่า ชั้นล่างเป็นยังไงบ้าง นี่อันนี้เป็นชั้นลอยนะครับก็เนี่ยครับเหล็กดัดแล้วก็มีทุกชั้นนะครับเหล็กดัดมีเหมือนเดิมแต่ว่าทำสีให้เป็นสีดำให้มันดูโมเดิร์นนิดนึง นะครับกับผนังด้านนี้ที่ก่อนหน้านี้ย้อนไปดูในคลิปต้นๆได้นะครับของช่องเรา นี่อันนี้ผนังก็ทำเป็นลายไม้นะครับ นี่เป็นไงฮะแล้วก็ทาสีเคลือบเงาด้วยนี่ครับลงมาชั้นล่างเลยครับชั้นแรกของห้องโถงแล้วกันนะ ก็อยากจะบอกว่าไอ้เรื่องสีภายในอาคารนี้เสร็จแทบจะหมดเลยนะครับในเรื่องของห้องครัวนะครับห้องครัวก็ตีฝ้าใหม่แล้วก็ห้องน้ำก็ทำฝ้าใหม่นะครับเหลือเรื่องงานสีแล้วก็เปลี่ยนประตูนะครับติดโคมไฟ นะครับความแตกต่างก่อนหน้าและหลังนี่เห็นยังได้ชัดนะ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนโคมไฟใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ผนังก็ได้รื้อสีที่มันลอกๆล่อนๆออกนะครับผนังนี่ทาสีเสร็จแล้วนะทุกคนชั้นล่างก็เสร็จแล้ว นี่ นะครับเสร็จหมดนะครับก็เหลือเก็บงานพวกสีประตูม้วนส่วนด้านหน้านะครับที่มุงหลังคาเมทัลชีตไปเนี่ยนะทุกคน นี่นะครับด้านในนี่ด้านในนะฮะนี่ก็สีขาวดูสะอาดตานะครับขาวโทนแบบ เรียกว่าครีมไว้แล้วกันนะครับ นี่นะครับก็ดูสะอาดสะอ้านดีนะครับไม่ได้ขาวจั่วนะครับสีของอาคารนะครับด้านนอกนี้นะครับก็รื้อหลังคาเก่าออกที่เป็นกระเบื้องนะทุกคนเพราะว่าเหล็กอันเก่ามันผุมากแล้วก็สานขึ้นไปใหม่นะครับทำเป็นแบบนี้เลยนะฮะทุกคน แล้วก็มีแผ่นเรียกว่ากันความร้อนเป็นลายไม้เลยก็ประหยัดค่าตีฝ้าไปในตัวนะนี่ครับพามาดู ย้อนไปดูข้างในนะครับก็รู้สึกได้เลยว่า มันไม่ร้อนนะและเป็นที่หลังคามันสูงด้วยมั้งน่าจะมีส่วนนะทุกคน ส่วนตรงนี้คือโครงตรงนี้คือตีฝ้านะ ทำโครงไว้ตีฝ้านะครับไม่ได้ใช้เหล็กอะไรเยอะแยะนะบอกเลยว่านี่คือเหล็กเหลือแล้วเอามาทำนะครับเหล็กเหลือจากโครงหลังคาก็ไม่อยากไปซื้อเหล็กใหม่เนาะก็เลยดูใหญ่โตนิดนึง ในส่วนของโครงอลูมิเนียมของวงกบหน้าต่างทั้งหมดแล้วก็ในเรื่องของกระจกด้านหน้านะครับเราจะเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมสีดำเงาอบเงาแล้วกันนะฮะคือให้มันดูแบบ modern นิดนึงนะครับให้อาคารเพราะว่าอลูมิเนียมเก่าเนี่ยมันซีดมากแล้วครับแล้วมันก็เป็นสีออกเงินเงินนะฮะเนี่ยนะครับก็จะทำการเปลี่ยนแปลงมันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนประตูม้วนนี่ยังทำไม่เสร็จนะครับรอทาสีอยู่ในส่วนด้านหน้านี่ก็เตรียมกุโครงตีผนังปิดด้านหน้าเลยนะครับส่วนชายคาก็ทำออกมาให้มันพ้นฝนนิดนึงนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูในเรื่องของด้านหน้าตึกละกัน ก่อนหน้านี้แล้วก็หลังจากนี้นะฮะก่อนหน้าเนี่ยทุกคนย้อนไปดูคลิปเก่าได้คืออาคารนี้ค่อนข้างทรุดโทรมมากนะทุกคน เดี๋ยวจะพาเดินไปดูแป๊บนึงครับข้ามถนน นี่ทุกคน เห็นไหมฮะรถว่างอยู่ข้ามได้เห็นไหมครับด้านบนตึกเนี่ยเราติดเมทัลชีตปิดหน้าเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำเป็นกรอบให้มันดูสวยงามนะครับเพราะว่าหน้าตึกเนี่ยเรียกว่าเป็นเขากูกระเบื้องมาแล้วก็เบื้องมาหลุดร่อนทาสีก็ไม่ได้ต้องปูใหม่ค่อนข้างจะมีค่าใช้จ่ายเยอะนะครับแล้วก็ตีโครงเมทัลชีตเลยค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดครับทุกคน นี่ เอาละครับก็พามาดูนะครับความคืบหน้าใน EP 2 มันเป็นประมาณนี้นะทุกคนก็ ใกล้เสร็จเดี๋ยวพอจะอัพเป็น EP 3 จะพาทุกคนมาดูตอนเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับว่ามันจะสวยงามหรือ ไม่สวยหรือว่าสวยก็เดิมยังไงนะครับเดี๋ยวพาทุกคนมารับชมอีกทีหนึ่งในส่วนตรงเนี้ยทางเราจะต้องแก้ไขเรื่องคานที่ผุนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวจะให้ช่างแก้ไขผูกเหล็กใหม่นะครับ เอาละครับก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะทุกคนแล้วก็ ขอบคุณจริงๆที่ช่วยกดไลค์ให้นะครับผม ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ